กราบสวัสดีครับผม พี่น้องสุผู้สุคนครับผม หนอม นาคราชคนเดิม หนอม นาคราชเมืองสุรินทร์ มาแล้วครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้มีพระให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษา ได้วิเคราะห์นำกันคือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้อง มื้อนี้เอาพระมาสอบถามเด้อครับเด้อ เอาพระมาสอบถามพี่น้องทุกคนนะครับ หากไผฮู้ไผเห็น เคยเห็นกะคอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับ เป็นพระกริ่งนะครับ เป็นพระกริ่งเนื้อสำริดรมดำครับผมพี่น้อง ผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามานะครับ เป็นกริ่งที่สวยงามครับ เขาว่ากริ่งรุ่นที่ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่เป็นกริ่งรุ่นสมัยของรัชกาลที่ 5 ครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าเป็นพระแบบใดครับผม เป็นพระแบบไหน พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผมพี่น้อง เป็นพระกริ่งนะครับ ผมได้มาสององค์เนาะครับเนาะ ได้มาสององค์ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้มาสององค์นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง สององค์นะครับ พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม สององค์ นี่ ถือว่าสวยงามครับผม เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับว่าเป็นพระแบบไหน เป็นพระแบบไหน เป็นพระกริ่งของอะไร พี่น้องเห็นภาพก็น่าสิรู้แล้วเนาะครับเนาะ ก็น่าจะรู้แล้วแหละ ไผฮู้ ไผ หากเขาเป็นคนรู้พระเขาก็รู้นะครับ แต่ผมบ่รู้นะครับเด้อ เอาให้พี่น้องเบิ่งสอบถามไปนำกันครับ ไปครับผมพี่น้อง ไปดูด้วยกันเลยครับผม เป็นพระกริ่งเนาะครับเนาะ เป็นพระกริ่งนะครับ นี่ครับ องค์แรกผมหยิบให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เห็นชัดกันไหม นี่ปรับไฟลงมาให้พี่น้อง นี่ครับผม เป็นกริ่ง เขาบอกว่าเป็นกริ่งสวนเต่านะครับ เป็นกริ่งสวนเต่า สร้างในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับผม เขาว่ามาเนาะครับเนาะ เป็นนี่เป็นพิมพ์พนมมือครับผม เป็นพิมพ์พนมมือนะครับ กริ่งสวนเต่านี่ก็มีหลายพิมพ์หลายหยังครับผม มีหลายพิมพ์นะครับ แต่ผมได้มาคือสองพิมพ์เนาะครับเนาะ ได้มาสองพิมพ์นะครับ อันนี้คือพิมพ์พนมมือ ส่วนองค์นี้พิมพ์หยังครับผมพี่น้อง ถ้ารู้ข้อมูลบอกด้วยนะครับว่าพิมพ์อะไร ผมได้มาครับผม ใต้ฐานนี่ครับ อุดกริ่งครับผม ใต้ฐานอุดกริ่งทุกองค์นะครับ ส่วนองค์นี้นี่ดังดีครับผมพี่น้อง นี่ดังดีมาก องค์นี้ดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่องค์นี้ดัง นี่ดังดีครับผมพี่น้อง เป็นกริ่งที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาอีกรุ่นเด้อครับเด้อ เขาบอกว่าพิธีมวลสารดีนะครับ เป็นเนื้อสำริดรมดำครับผม เนื้อสำริดรมดำ เขาว่ามาเนาะครับเนาะ ตามข้อมูลครับผมพี่น้อง หากใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ กริ่งสวนเต่าครับผมพี่น้อง เป็นกริ่งสวนเต่า นี่มีจักพิมพ์ครับผม มีกี่พิมพ์ครับ กริ่งสวนเต่านี่มีกี่พิมพ์ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมได้มาแค่สองพิมพ์ครับผม เป็นกริ่งสวนเต่านะครับ ในรัชกาลที่ 5 ครับว่าก็หลายปีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น 100 ปีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น 100 ปีนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้วิเคราะห์ ได้ศึกษา ได้สอบถามกันเนาะครับเนาะ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นาคราชก็สิหามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ วัตถุมงคลต่างๆ นะครับ วัตถุมงคลก็มีมากมายหลายรุ่น หลายอาจารย์ครับผมพี่น้อง ก็จะหามาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆ นะครับ ส่วนไผอยากเหมาอยากอันนี้พระผมก็เชิญมาเหมาได้เด้อครับผม พระผมมีเยอะ เยอะจริงๆ ครับผม ก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วก็เก็บจนทุนจมแล้วนะครับ อยากเอาออกบ้างครับผมพี่น้อง อยากเอาออกบ้าง หากใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ เหมาไปเรื่อยครับผมพี่น้อง นี่กริ่งสวนเต่า กริ่งองค์นี้ครับผม เป็นกริ่งเขาเอิ้นว่าพิมพ์พนมมือเนาะครับเนาะ เป็นพิมพ์พนมมือนะครับ พิมพ์พนมมือนี่ก็ถือว่าสวยงามครับผมพี่น้อง ด้านล่าง อุดบางๆ ครับผม อุดบางๆ สวยงามนะ ไปพบไปเจอก็เก็บได้เด้อครับเด้อ หากไผชอบของเก่าครับผม ก็เก็บได้นะครับ อันนี้ก็กริ่งสวนเต่าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์เพิ่นอุ้มอิหยังนี่แหละ อุ้ม อาจสิเป็นอิหยังจักอย่างเนาะครับเนาะ เป็นพิมพ์อะไรใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ แต่ด้านล่างอุดสวยงามครับผม ด้านล่างอุดสวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา อีกรุ่นเด้อครับ อีกรุ่นอีกแบบของพระกริ่งนะครับ เป็นพระกริ่งสวนเต่า สวยๆ งามๆ ครับผมพี่น้อง นาคราชนำเสนอสององค์นะครับ ส่วนพระวัตถุมงคลผมก็ได้มาหลายอยู่ครับผมพี่น้อง ก็ได้มาเยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันวันหลังเนาะครับเนาะ ดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ วัตถุมงคลต่างๆ หรืออาหารการกิน การสถานที่ท่องเที่ยว ถ้ามีโอกาสได้ไปครับผม จะถ่ายทำให้ดูนะครับ ผมก็ขอฝากช่องนำครับผม หนอมนาคราชคนเดิม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันเนาะครับเนาะ มีหยังก็สอบถามกันได้เด้อครับเด้อ ผมบ่รู้ผมก็สอบถามพี่น้องเด้อครับนี่ ผมไม่รู้ผมก็มาสอบถามพี่น้องนะครับ หากใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ฝากถึงเซียนพระครับผมพี่น้อง หากฮู้ข้อมูลคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับผมนี่ พระรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ ดีไหม ชอบไหม นี่เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกนำเด้อ กิ่งสวนเต่านะครับ นี่ให้ดูพระกิ่ง แล้วก็องค์นี้ที่โผล่มานี่คือหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เป็นพระยุคใหม่ๆ นะครับ แต่กิ่งดังดีนะครับผมพี่น้อง กิ่งดังดีมากเลยนะ นี่กิ่งดังดีมาก นี่เอามาให้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับวันหลัง อันนี้ดูกิ่ง ดูพระกริ่งสวนเต่ากันนะครับ โอ้ยพี่น้อง เห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม เดี๋ยวผมสิลองเอากล้องส่องให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าความละเอียดขององค์พระเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ จะเห็นไหม ส่องให้ดูนะครับ นี่ โอ้โห โอ้ย บ่ชัด ชัดบ่พี่น้อง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ กล้องก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย มันก็ประมาณนี้ครับเนาะ ประมาณนี้ เห็นประมาณนี้นะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ่ายทางนอนครับ บ่ค่อยชัดปานใด นี่ถือว่าสวยงามครับ เดี๋ยวดูอีกองค์นะครับ ดูอีกองค์ครับ นี่ โอ้โห พี่น้อง ดูคราบเบ้าครับ คราบเบ้า ยังมีติดให้เห็นครับผมพี่น้อง นี่รอยประกบของการหล่อนะครับเนาะ นี่ โอ้ สวยงามครับผมพี่น้อง ส่องให้ดูไม่ชัดหรอกครับ ไม่ชัด อยากส่องให้มันชัดๆ ครับผม ในศอกข้อครับผมพี่น้อง สวยงามนะครับ พิมพ์พนมมือนะครับ พิมพ์นี้ นี่ ครับ เบิ่งครับ เบ้าหลายครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ย สวยงาม เอาล่ะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็หยิบพระกริ่งสวนเต่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ หากไผฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับว่าพระรุ่นนี้เป็นจั่งใดครับผม สร้างมาอย่างไรในโอกาสอะไรนะครับ มื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ หนอมนาคราชคนเดิมก็สิไปแล้วครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับว่าจะเอาพระรุ่นไหนมาให้ชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิม ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้นำครับ มีหยังดีๆ สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แลกเปลี่ยนความรู้สอบถามกันเนาะครับเนาะ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ขอโทษครับจากใจจริงๆ ครับผม หากใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ หากไผสิแนะนำแบบใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ หนอมนาคราชคนเดิมไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ